สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะวันนี้อยู่เกม Counter Side นะฮะในคลิปนี้ครับผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับการสมัครโอนย้าย ID นะครับเพราะว่าซีลองเกมเนี่ยก็จะปิดตัวลงนะครับแล้วก็จะให้ Studio B Side นะครับบริหารแทนแล้วนะครับ ก็สามารถทำให้ถึงวันที่ 10 พฤษภาคมนี้นะครับการสมัครบริการโอนย้ายง่ายนิดเดียวนะกดตรงนี้นะครับซ้ายตรงนี้นะครับ กดปุ๊บเนี่ย ถ้าเรากดตกลงนะครับตรงนี้มันแค่อธิบายเฉยนะครับว่าเขาจะเปลี่ยนไปอยู่ในมือของ Studio B Side แล้วนะครับ ก็กดตกลงตรงนี้ปุ๊บนะครับจะมีขั้นตอนบอกเลยนะครับว่าขั้นตอนที่1นะครับให้เรากดตรงออกรหัสโอนย้ายครับเราจะได้ตัวรหัสมานะห้ามให้รหัสกับใครเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ให้รหัสเนี้ยในการโอนย้ายข้อมูลนะครับในเซิร์ฟนี้ครับไปยังเซิร์ฟใหม่นะแล้วก็เซิร์ฟใหม่เนี่ยจะเปิดวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับหลัง 6 โมงเย็นเราจะเอารหัสตรงนี้ครับไปใส่ในเซิร์ฟเวอร์ของ Counter Side ใน Studio B Side นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ครับ แค่นี้ก็จบเลยนะครับผมโอเควิธีง่ายมากครับภายใน1นาทีรู้เรื่องนะครับกดตรงนี้ครับออกรหัสโอนย้ายครับปุ๊บ เราจะได้รหัสมาครับกดคัดลอกนะครับหรือว่าจะ capture จออะไรไว้ก็ได้นะครับห้ามให้ใครเด็ดขาดนะครับเพราะว่า ID ของเรานะครับจะอยู่ในรหัสนี้แล้วนะครับ ก็ พอได้แล้วกดตกลงครับ แค่นี้เองครับจบแล้วครับ รอวันที่ 16 พฤษภาคมเท่านั้นครับแล้วก็ ไปพบกันใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับในรหัส ID ของเราแบบเดิมนี่แหละ นะ โอเคก็สำหรับใครที่ถามนะครับว่าพี่เต้ยังเล่นอยู่ไหมเกมนี้นะครับยังเล่นอยู่ครับผมแต่ว่า อาจจะแบบมาเคลียร์ quest รายวันอะไรอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวไว้ถ้ามีเวลาว่างๆจะมา ไลฟ์กันนะครับผมขอดูนิดนึงว่าพอย้ายไป Studio B Side แล้วมันจะมีอะไรที่ ดีขึ้นหรือว่า มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไหมยังไงละกันนะแล้วก็เดี๋ยวยังไงผมว่าไปเจอกันใน เซิร์ฟเวอร์ใหม่เลยละกันนะครับ โอเคก็หวังว่าคลิปนี้น่าเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับใครยังไม่ทำรีบทำนะจ๊ะวันที่ 10 พฤษภาคมนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับผมโอเคพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับบ๊ายบาย